ใต้โต๊ะทำงาน The Serie สุดจัดบริษัทป่วน เฟย ครีเอทีฟหน้าใหม่ของเอเจนซี่โฆษณาสุดป่วน บีฟเฮียแบงค็อก ที่กำลังจะเจ๊ง บอสประกาศกร้าว ใครที่ทำ performance ได้ต่ำที่สุดจะต้องถูกไล่ออก เฟยต้องรับมือกับเหล่าลูกค้าชวนปวดหัว แถมยังมีเพื่อนร่วมงานอย่างไอพี่โช ก๊อปปี้ไรเตอร์สุดกวนประสาท อดีตรุ่นพี่คู่อริที่คอยจ้องเล่นงานพร้อมสกัดดาวรุ่งเฟยทุกฝีก้าว พรหมลิขิตนำพาทั้งสองให้ต้องประกาศตัวเป็นคู่แข่งกันอย่างเป็นทางการ มหากาพย์สงครามแก่งแย่งอำนาจชิงลูกค้าจึงเริ่มต้นขึ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมได้ในซีรีส์ ใต้โต๊ะทำงาน The Serie สุดจัดบริษัทป่วน ออกอากาศทุกคืนวันอาทิตย์ เวลา 23:15 น.ทางช่อง one31 เริ่มตอนแรก วันอาทิตย์ที่ 19 มิถุนายน 2565 ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ